นิทานเรื่องผ้าห่มวิเศษแห่งเทือกเขาหิมะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนเทือกเขาสูงที่ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลน มีหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางความหนาวเหน็บ ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทอผ้าห่มขนแกะเพื่อกันหนาว และเล่าขานถึงผ้าห่มวิเศษที่ว่ากันว่าจะช่วยให้ผู้ใช้ไม่ต้องกลัวความหนาวเย็นอีกต่อไป ในหมู่บ้าน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อก้อนเมฆ เขาเป็นเด็กขยันขันแข็งและชอบช่วยเหลือผู้คน แต่เขาก็มีความฝันหนึ่งที่ยังไม่เป็นจริง คืออยากปีนขึ้นไปถึงยอดเขาสูงสุดที่ว่ากันว่ามีผ้าห่มวิเศษซ่อนอยู่ วันหนึ่ง เขาพบแกะตัวหนึ่งที่พลัดหลงจากฝูง แกะตัวนั้นมีขนสีขาวสว่างราวกับแสงดาว ก้อนเมฆช่วยพามันกลับไปยังฝูง แกะตัวนั้นพูดกับเขาว่า ขอบคุณที่ช่วยฉัน เจ้าคือคนดีแท้ ฉันจะช่วยเจ้าตามหาผ้าห่มวิเศษ แต่เจ้าต้องกล้าหาญและไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่หนาวที่สุด